เป็นวันแรกที่ปันปันกับน้องดิวจะทำงานด้วยกัน
นำเทรนด์คิ้วเหิน
เจี๊ยบมาไม่เหมาะ
เด็กต้องโดนอะไรคะ
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะ วันนี้นะคะหวานจะพาทุกคนนะคะไปดูเบื้องหลังนะคะ การแต่งตัวการแต่งหน้าทำผมของลูกดิวแล้วก็น้องปันปันเลยค่ะ วันนี้เราสามคนนะคะจะออกงานร่วมกันค่ะ เราจะออกแฉด้วยกันค่ะ แล้วก็วันนี้จะบอกได้ว่าเป็นวันแรกที่ปันปันกับน้องดิวจะทำงานด้วยกัน จะดูสิคะว่าเขาจะสามารถเข้าขากันได้หรือเปล่า ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับสับปากหวานเจี๊ยบด้วยนะ ที่สำคัญช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะคะเนี่ยเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลยไปค่ะ
ปันปัน swab ตัวเองได้ไหม
ได้
เริ่มเลย
ได้ปะไม่เข้าใจ
เรารอ
Don't worry.
ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ
อันนี้เป็นซุปตาช่างแต่งหน้าซุปตาซึ่งมีผัวแล้วด้วยเรา
เปลี่ยนแสงได้ไหมคะแสงแบบแสงสว่างมาก
เสด็จเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมอ ไม่คิดเลยค่ะว่าจะได้เจอน้องมอวันพุธหน้า
ใช่เพราะว่าฉันรู้ว่าเธอมาฉันก็เลยขอแลก
น่ารักที่สุดฉันดีใจมากเร็วๆน้องมอเร็วเร็วๆเร็วๆ
คิดว่าฉันพูดความจริงเหรอ ฮะ
ไม่ลึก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 รูดลงไปในคอ
ยังไม่ได้แหมยังไม่ได้แย่ ยังไม่ได้เริ่มเลย เข้าแบบว่าเข้าแล้วแม่นี่จะหมดด้ามแล้วขอควงนิดนึงพอแล้ว ของลูกดิวค่ะของลูกดิว
อะไรนะ
เป็นพยาบาลไม่ได้นะ คือควงไปนานแล้วยังพูดว่าขอควงนิดนึง
ขอควงนิดนึงขอควงนิดนึงขอควงนิดนึง
ควงไปนานมากแล้ว
1ผ่าน3ผ่าน7ผ่าน8ผ่านค่ะ
เมาปันปัน ร่วมงานกันครั้งแรกคืองานไหน
ไม่เคยร่วมงานกันเลย
นี่คือครั้งแรก
นี่คือครั้งแรกที่ร่วมงานกัน ถ้าปันปันไม่ได้อยู่กับพี่หวานเราก็คงไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกัน ปันปันมาอยู่กับพี่หวานปุ๊บปันปันก็จะทำอะไรหลากหลายมากไม่ต้องห่วง
เอาจริงตอนแรกก่อนที่มาเป็นอ่ะพี่หวานนางก็ถามอยู่แล้วนางเป็นคนน่ารักไงแม่หวานนางก็จะถามเช็คทุกคนในบ้านอยู่แล้วว่า เราโอเคไหมกับคนนี้ถ้าเขาจะดูแลคนนี้ เราก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรก็ดู
ก็ดีก็ให้พี่หวานมีเด็กใหม่ ๆ ไปโฟกัสบ้าง จะได้ไม่แบบว่าบ้ากับเรามากก็ให้ห่วงเด็กใหม่ๆมาบ้าง ชีวิตเราก็จะเป็นอิสระขึ้นหนึ่งกลุ่มดังนั้นขอบคุณปันปันค่ะ enjoy กับการกินกล้วยปิ้งก่อนไปถามปันปันก่อนไปมันมาแอบมองอยู่ผ่านกระจกนะว่าดิวอะเมาอะไรมันอะ
วันนี้ประสบปัญหาอะไรคะ
หน้าแห้งมากทาครีมแล้วแสบ
วันนี้ปันปันมาในลุคอะไรคะ
ไม่มีซดส่ง
วันนี้ชุดจะหวานๆหน่อยหน้าเลยต้องเฉียวๆนิดนึง
ให้ปันปันเมาพี่ดิวหน่อย
พี่ดิวเป็นคนที่หน้าอกสวยมากเป็นผู้หญิงที่แบบคือเวลาลงทีไรปันต้องแบบเฮ้ยได้ยังไงแล้วมีวันหนึ่งแบบใส่ชุดว่ายน้ำเหมือนกันใช่ปะแล้วปันก็แบบดูรูปที่พี่ดิวลงปันแบบ
สวยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ตัดบรรลุภาพตัวเองก็คือกระดานกระดานได้ยังไงเนาะชมตลอดแบบทุกครั้งที่มองก็คือมองนม
บ้านมิลเลียนเป็นยังไงคะน่ารักกับปันปัน
น่ารักทุกคนน่ารักแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบเหมือนช่วงนี้โควิดยังไม่ค่อยมีโอกาสเจอใครเยอะเลยไงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ดีเพราะว่าที่ผ่านมาก็เคยเจอแล้วก็รู้จักเกือบทุกคน
แล้วแบบพี่ Hwanjeab โฟกัสกับเราเยอะไหมช่วงแรกๆที่เราแบบเข้ามา
โฟกัสก็จะแบบส่วนใหญ่จะโฟกัสเรื่องของว่าความสวยความงามนิดนึงแบบอ่ะน้องไปทำเล็บหน่อยแต่
โชว์เล็บ
แต่ตอนนี้ตัดเล็บสั้นแล้วเพราะว่าพี่หวานชอบให้ฟันต่อเลยแล้วก็แบบอยู่ไม่ได้จริงๆกับการเล็บยาว
มีเคล็ดลับไหมคะการลงผิว
ก็จริงๆปันปันผิวดีอยู่แล้วก็ลงนิดเดียวไม่เยอะ
แต่ด้วยความเท่ของใบหน้านะคะ
เดี๋ยวลงเยอะแล้วก็จะแบบแคล
ไม่ได้ละเดี๋ยวคืนนี้ราดน้ำมันเลย
เนี่ยปัดคิ้วเสร็จปุ๊บเสร็จเลย
เดี๋ยวสิช่วงนี้เราฮิตแบบว่าคิ้วเรียงเส้น
อุยอุย
ซึ่งเส้นขนจริงๆก็มีไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะเขียนขนปลอมขึ้นมา
ขนคิ้วเหรอ
ใช่
มันยังไงนะ
อันนี้ก็คือต้องเอาน้องลงมาหางคิ้วตั้งเป็นยักษ์อะ
น้องเหิน
ขึ้นไปแบบสวนแรงโน้มถ่วงสุด ตรงเนี้ยที่มันต้องตั้งอะแต่ตรงนี้ไม่ต้องเนาะ
เหมือนแบบอะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนแบบเดี๋ยวนี้เขาก็จะฮิตแบบมีไฝใช่ปะกำลังจะสื่อว่าคิ้วแล้วอะ
เหินก็ได้
เดี๋ยวมันก็มา
อนาคตเดี๋ยวมันก็เหินนำเทรนด์คิ้วเหิน
หวานเมาพี่ดิวหน่อยค่ะ
ไม่มีเลยนะมารู้ดิวเขาตอนนี้เขาเป็นเด็กดีแล้วค่ะ
ตอนนี้พี่หวานกำลังย่าผม
ใช่เพราะว่าวันนี้หวานเป็นแขกรับเชิญ
พี่หวานเป็นแขกรับเชิญหลักอยู่กับมันเป็นตัวประกอบ
เจ็ด
อันนี้คือน่ารักเลยจันเอกน่ารักเลย เสร็จแล้วให้เลยได้ไหมไม่ต้องทำอะไรแล้วเลยได้ปะหวานชอบเส้นเงี้ยวเงี้ยวอะไรนี้แล้วเลยได้ปะ
ไปกลับ
ไม่อันนี้ทำไม่ยากเดี๋ยวไม่ได้แต่ขอเก็บอย่างนี้ก่อนให้มันเรียบร้อย
อาจารย์เอกบอกว่าวันที่มึงไม่โอเคมึงก็ไม่โอเคเลย
แต่นี่น่ารักเลยอะ
แค่ลองก็โอเค
แต่นี่น่ารักจริงๆ
ไม่เดี๋ยวทำใหม่มันไม่เรียบร้อยน้อง Hwanjeab
อ่ะแม่แล้วจากสิ่งที่แม่เห็นชุดแล้วแม่คิดว่าวันนี้เราจะแต่งหน้าไงขอให้เป็นอันนี้เทปนี้เป็นเรื่องของความรู้เลยอาจารย์ป้อมหลักการคิดน่ะแม่คิดจากอะไรสมมติว่าเสื้อผ้าเราเป็นวันนี้ของดิวเป็นอย่างเงี้ยหลักการคิดของอาจารย์ป้อมเนี่ยคือต้องคิดถึงอะไร
ติดขนตาบน2ชั้นแล้วก็ติดขนตาล่างชั้น ไม่ได้แน่นอนจะเป็นการแต่งหน้าที่แบบไม่ครบขั้นตอนอาจจะแบบลงสีเดียวตอนแรกคิดว่าจะไม่ลงอายแชโดว์เลยกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ปัดขนตาเป็นก้อนๆให้มันดูสด
พอเห็นปุ๊บคือมันทำให้เราเลยอยากให้เด็กกว่าเดิมก็เลยจะใส่แบบเปลือกตาเป็นสีชมพูเลยแหละลงไปแต่ว่าการแต่งตาวันนี้จะไม่ contour กระบอกตาอะไรเยอะแต่อาจจะต้องปิดสกอตเทปให้ตาแบบ
โตขึ้นอ่ะแม่บอกเป็นวิทยาทานให้กับช่างแต่งหน้ารุ่นใหม่คือเราต้อง concern เรื่องชุดหรือไม่ชุดเพราะบางช่างบางคนอ่ะไม่เคยถามเลยนะชุดใส่
ชุดมาก่อนดิ
ต้องชุดมาก่อน
เป็นตัวกำหนดอารมณ์กำหนดทิศทางทุกอย่าง
ฟังไว้นะคะช่างรุ่นใหม่ อันนี้แม่เทปนี้ได้ความรู้แน่นอนทั้งอาจารย์ป้อมแล้วก็คุณไมค์
ซึ่งเทปนี้จะเป็นเทปที่ engagement ไม่ขึ้น เพราะว่าไม่ตรง target สับปากหวานเจี๊ยบ
แต่มันจะชอบเฮฮาหยาบคายวันนี้อาจารย์เอกปล่อยท่าหรือยังถ้ายัง engagement ไม่ขึ้น
อย่างเวลาแม่ป้อมแต่งพี่ชมเนี่ยพี่ พี่ชมก็คือหลับตาแล้วตื่นมาก็คือ พี่ชมแทบจะไม่ดูกระจกเลยอ่ะหลังๆนี่คือนอนอย่างนี้นี่ เสร็จทำผมแล้วก็เขาก็มานั่งทำผมเลย
คือพี่ชมตอนหลังคือหลังจากที่น้องโยมากพี่ชมก็คือจริงทุกอย่าง
นี่คือ dolly eye ธรรมชาติหรือว่า dolly eye จากการแบบสร้างขึ้นคะเนี่ยแม่
สองอย่าง
เนี่ยหวานก็มี dolly eye สรุปการมี dolly eye คือมันเป็นสิ่งดีเหรอ
เหมือนเด็กดื้อไหมล่ะเด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
พอวันหนึ่งพี่ป้องเขามีคู่รักเป็นเด็กอะไร เขาก็แบบว่าเด็กดื้อต้องโดนอะไร
อย่าแกล้งแม่
วันนี้ไม่ได้พูดเลยนะฮะ ไฮสับปากหวานเจี๊ยบขอตะแคงน้องมอหน่อยค่ะอยากให้น้องมอได้พูดถึงน้องดิวกับน้องปันปันนิดนึงค่ะในฐานะเป็นพี่สาวคนโตของบ้านเรนออฟสตาร์ค่ะ ลูกดิวเคยเจอและเคยเจอน้องปันปันไหม
น้องปันปันเจอแต่เจอในโหมดแบบไม่ใช่ทำงานบ่อย
ปาร์ตี้
เอาก็เป็นลูกสาวต้องปาร์ตี้ได้เนาะก็แบบว่าไม่งั้นมันก็คงจะเข้ากันไม่ได้เขาไม่ปาร์ตี้แล้วเขาไม่อยู่ในบ้าน Million of Star เนี่ยฉันก็จะบอกว่าเจี๊ยบมาไม่เหมาะ number one
ปาร์ตี้ได้ดี
ในการปาร์ตี้ได้ดี
ไม่หนังน่ารัก
เราตัดภาพไปที่ลูกดิวแล้วครับ
น้องลูกดิวจะเรียกมอว่าพี่น้องมอ
ใช่ยังคงความพี่อยู่
ใช่แล้วก็น้องลูกดิว
ก็ไม่มีอะไรจะเมาว่าเขาก็มันจะเป็น Mrs. ลีแล้วเราเมาเขาไม่ได้เรายังต้องเกาะเขาไปอีกไกล
เราต้องเป็นปลิง โอ้ย
ตอนนี้นะยุคสมัยนี้เราต้องหลีกทางให้น้องลูกดิวของเราเขาคือชนะเขาคือแบบที่หนึ่ง number one ในใจ
นี่อวยแรงมากเลยอะเกรซทำไงดีอะเนี่ย
กูต้องไม่ได้นั่งแถวหน้านะ พูดเลย
มึงก็ได้ speech อะมึงได้ speech หนึ่ง
กูได้แล้วใช่ปะ
ไม่มีอะไรจะเผาน้องลูกดิวทำตัวได้ดีเป็นชื่อเป็นหน้าเป็นตาให้กับวงตระกูลแม่ภูมิใจแม่ภูมิใจ
แม่ firm
แม่ออกกำลังกาย
ถ้าแม่ป้อมต้องเสียชีวิตไป แม่ป้อมว่าใครจะเป็นตัวตายตัวแทนของแม่ป้อมได้ในวงการ makeup
ไม่เมย์
โอ้
เพราะกูไม่ตายเป็นอมตะเป็นแวมไพร์ทำไมไม่ถาม Hwanjeab เมื่อไหร่จะมีผัว
ไม่คิดแล้วเลย
ไม่คิดหนูก็ไม่คิดแล้วเลยเหรอ
ถ้ามันจะเจอมันก็คงเจออ่ะแม่ป้อมอ่ะหนูไม่ได้กัดนะอย่างแม่ป้อมก็ไม่คิดใช่ไหมว่าแม่ป้อมจะมาเจอแบบคนที่รู้สึกดีด้วยในเวลานี้ถูกปะ
เราไม่รู้เหมือนกันนะ
เฮ้ยตอบแบบกะลีเด็กคือจริงๆถ้าตบได้กูตบแล้ว
เพราะว่าเด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
ตบกระทืบตบกระทืบตบกระทืบค่ะ ถามอาจารย์เอกดีกว่าค่ะ
เรื่องอะไร
อาจารย์เอกเคยคิดบ้างไหมว่าอาจารย์เอกจะมีผัว
เคยเด็กๆเคยมีแล้ว
ไม่เอาตอนนี้
ตอนนี้ไม่เคยคิดเลย
ไม่คิดแล้วเลย
ไม่คิด
แต่ดิวไม่ได้รู้สึกว่าอาจารย์เอกอยากมีไงแต่พี่หวานรู้สึกว่าพี่หวานอยากมีไง
อ้าวดูกูคันเหรอ
วันๆคิดแต่จะมีผัว
ไปไหว้พระก็ขอแต่ผัว
ก็มาพอมันไม่ได้ขึ้นมาก็แบบต้องถอดใจขนาดพระเจ้า
ไงคนมัน
ปากไม่ใยดีแต่โอเคตลอด
ไม่คือไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนอยากปากตอแหลนะเราเป็นคนแบบจะอยากปากทั้งอยาก
เห็นผู้ชายหล่อๆนะลุกไม่ได้เลยดอกฟองฟอดข้างล่าง
ยอมแพ้ง่ายจังอ่ะ
ก็เลยแบบไม่เอาแล้วถ้ามันจะมีคงมีเมียดูก็อย่างบอกไงว่าแบบอย่างแม่ป้อมก็คงไม่คิดนะว่าวันนี้มันจะมีสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกชุ่มชื่น
แต่ตอนแรกพี่ป้อมพอจะเป็น feel ว่าเขาไม่ได้คาดหวัง
ไม่ feel ช่วงแรกก็คือ
ไปซื้อกินไง
คือสรุปมึงจะให้กู ให้ได้ว่า
เขาไปกับยอด
ไม่เคยไปเลย
แล้วหวานรู้ว่าเขาก็เคยไปซื้อผู้ชายคนเดียวกันกับยอด
ไม่เคยเลยอีดอก
มีให้การอย่างนี้ลูกคดี
ตอนนี้กลายเป็นไม่มีความหวังไปแล้วหรอ
โอ้มันเหนื่อยอ่ะหมูไปตอนนู้นนะที่มีความรักที่ไม่เป็นความรักแบบรักเขาฝ่ายเดียวดีกว่าอ่ะ
นอนไม่ได้ทุกคืนแล้วโทรหาพี่แอมทุกคืนเลยอ่ะแล้วก็โทรไป Club Friday กับเขาพอมันไม่มีก็กินอิ่มนอนหลับทุกวันนี้กลับบ้าน2 ทุ่มไม่เกิน3 ทุ่มมึงมาหลับแล้วนะ
ก็อยากมีหวานจะต้องได้เป็นพวกแบบนักเทควันโดจากประเทศเกาหลี
ชอบโดนกระทืบไง request นักเทควันโด
แต่วันนี้หวานเห็นยิมในเมื่อยิมไม่อยู่กับเมายิมบอกว่าคนเราจะคิดถึงได้ว่ากันวันละกี่รอบกว่าแม่
อียิมอ่ะมันเป็นมดแดงแฝงโทมะม่วงเป็นพวกแอบชอบและผู้ชายก็ไม่ค่อยรู้
ซึ่งหลังจากคลิปเนี้ยผู้ชายคนนั้นอาจจะรู้ตัวละ
ไม่เหมือนหนูเลยค่ะหนูบอกไปเลยจบ
แล้วก็นกเลย
ไม่นกทุกอย่างก็มีขึ้นเหมือนเดิมเพราะว่า
เขาก็ไม่รู้สึกอะไรกับเราเหมือนเดิม
ไม่เมื่อกี้ฉันฟังขนาดพี่ป้อมมินิอะยังโดนพี่หวานทักมาแล้วเลยนะว่าพี่ป้อมก็เพิ่งมาแต่งหน้าสวยตอนแก่เหมือนกันนะ ดังนั้นอะกูบอกไว้เลยว่าถ้าวันหนึ่งพี่หวานพูดอะไรให้มึงเสีย self มึงไม่ต้องรู้สึก
ไม่ใช่ก็แต่งหน้าอยู่โหอีดอกอยู่ดีก็เพิ่งมาแต่งสวยเอาตอนแก่
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
จะเด็กโดนถามคำว่าติดกิ๊บเป็นปะเนี่ย
นี่แน่
วันนี้พี่ปันทำผมทรงอะไรคะอาจารย์
ก็รวบเรือบนั่นแหละไม่ได้ทำอะไรพิสดารหรอก
ไม่มีอารมณ์ตอบเว้ย
รวบธรรมดารวบผมธรรมดาไม่มีแฮร์ไม่มีอะไร
เราสามคนเสร็จแล้วทำได้ดีมากค่ะลูกสาว เป็นไงบ้างครับน้องเป็นไงน้องเป็นไงบ้าง
น้องก็ไม่มีอะไรอ่ะแต่วันนี้เหมือนเราแย่งนางพูดเลยอ่ะ
พูดไม่ทันจริงๆไม่มีช่องให้เสียบเข้าไปเลย
เหมือนมองอ่ะนั่งเงียบ
แต่เดี๋ยวเขาอยู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะซึมซับความเป็นหวาน
บนเวทีมึงก็สังหารกูหลายดอกเหมือนกัน
มันจะตกใจนะว่าแบบเครียดกันหรออะไรอย่างเงี้ยด่ากันแบบ
แล้วเลือกตำแหน่งได้ถูกมากให้มันนั่งกลางอย่างนั้นมันก็ได้โป๊กมากโป๊กมาก ใช่ปะ
คือลูกดิวก็คือเต็มเหนียวมากพูดตรง
เอ้าท่าไหนวันนี้
แฮชแท็กวันนี้ใจดิวทำไงคะ
มันเริ่มมาแล้ว
ยังไงก็ฝากลูกๆของหวานทั้งสองคนด้วยนะคะลูกดิวแล้วก็ลูกปันปัน
ให้ปันปันจบเทปให้
จบเทปค่ะ
จบเลยนะคะวันนี้กับรายการสับปากนะคะฝากปันปันกับพี่ดิวด้วยนะคะแล้วก็ยังไงได้ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
จบแบบหวานหวาน
หวาน Hwanjeab
โอเคค่ะบ๊ายบาย
บาย